บ้างคะมาแสดงโชว์
ครับผม
วันนาวเป็นไงบ้างจ๊ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นรู้สึกรู้สึกว่าแบบเอ่อก็สนุกนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมาก
ใหม่มากก็คือแบบก็คืองานแรกเลยที่แบบเราได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับก็
งานแรก ครับผม
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับที่แบบเชิญเรามาให้ได้แบบได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนซึ่งแบบ
ใช่ครับ
มันก็แบบทำให้เราเหมือนแบบเรียกว่าไงอ่ะ
เปิดประสบการณ์
เออเปิดประสบการณ์เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ครับผม
ตอนแรกที่ติดต่อมาแอบตื่นเต้นไหมว่าเป็นพวกเราไม่เคยทำ
โอ้โฮตอนแรกแบบตื่นเต้นมากแบบอยู่แบบเฮ้ยให้มาแสดงงิ้วหรืออะไรเงี้ยคือตอนแรกคิดว่าเออเราไม่ได้แบบโชว์แบบมาโชว์สดแบบนี้ก็คิดว่าเออเป็นบทแล้วอัดคลิปกันสักพักเขาแบบเออมันเป็นแบบ musical คือแบบอ่านไม่หมดก็เลยแบบโอ้โฮ ตื่นเต้นเลย
ใช่
<chuckles> คราวนี้
เตรียมตัวกันนานไหมคะแต่ละคน
ก็นานไหมก็ถือว่า
นาน
เอาเป็นซ้อมดีกว่าถือว่าแบบ
ซซ้อมหนักเหมือนกันครับ
เป็นยังไงคะแตกต่างจากการเล่นละครมากไหม
อ๋อแตกต่างครับคืออันนี้แบบถ้าหลุดก็คือหลุดไม่ได้เลยเพราะแบบมันไม่มี
ใช่
take หนึ่ง take สองอะไรเงี้ยแต่ถ้าละครเรายังสามารถแบบแก้ไขในสิ่งที่เราแบบพูดผิด inner หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็แบบเป็น เขาเรียกว่า long take เหมือน long take เลยก็คือเล่นห้ามผิดเล่นไปจนจบครับผม
ใช่
แต่เมื่อกี้มันเห็นปิงมีแอบขำข้างเวทียังไงเราอะมีไหมมีแอบยิ้มอยู่ข้างเวที
แอบขำ
อ๋อไม่อันมันเป็นในในบทครับเป็นในบทที่แบบว่าเฮ้ยไม่แต่เขินแต่เอ๊ยแต่ไม่ใช่เขินแบบยิ้มจริงใช่ตอนที่หันไปมองอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ <laughs> อ๋อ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 ใช่ใช่
อ่าอันนั้นคือเขินจริงไหม
ใช่ครับ
<chuckles>
<laughs>
เขินจริง
ว่ามาเล่นแล้วอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆอย่างเงี้ยความตื่นเต้นมันมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ก็นิดนึงฮะก็ เพราะมันสดด้วยมันเราแก้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่
เป็นไงบ้างคะแฟนๆมาเชียร์ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้
ดีใจมากครับดีใจมากครับก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบ
ดีใจ
support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะไปงานไหนเขาก็แบบมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เขาก็ตามมา
มีผลงานอะไรมาให้แฟนๆบ้างคะติดตามปีนี้
ขอบคุณแฟน
ก็ยังไงดีถ้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบสามารถแบบแฟนคลับสามารถเข้าร่วมชมได้ครับก็ต้องรอดูว่าอ่างานข้างหน้าจะเป็นงานรูปแบบไหนหรืออะไรครับก็รอติดตามครับผม
ๆใช่ครับ
ซีรีส์คู่เหรอคะ
ซีรีส์คู่ครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้อง
ต้องรอติดตามเหมือนกันนะ
แสดงว่ามีเพราะว่า
<laughs>
ก็ โอ้โฮมีไหมก็ต้อง
แสดงว่า
ก็ก็ต้องยังไงอะคือต้องเช็กคิวต้องเช็กอะไรกันอีกทีครับไม่ได้แบบวางแผนแบบ confirm แผนการว่าแบบจะมีอะไรคู่กันต่อ
ปกติสองคนใครคิวแบบหายากกว่ากันใครคิวยากกว่ากัน
<chuckles> ผมครับเพราะว่าผมถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับก็เลยแบบหาคิวแบบ ยากมากในการจะแทรกคิวเพราะกองละครแบบเขาก็เร่งเหมือนกันเขาก็ทำงานแบบเร่งให้ปิดกล้องไวๆ
ยากไหมคะกว่าจะแบบถ้าสมมติว่าต้องเคลียร์คิว
ยากไหมอะก็ ถามว่ายากไหมก็ถ้าเราคุยกันโอเคแบบต้องให้ผู้ใหญ่ตกลงกันครับอันนี้แบบเราเราไม่สามารถแบบไปแบบไปขอคิวหรืออะไรได้
พี่เขามีเวลาว่านาเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยมีคิวแบบมาเจอกันบ้างไหม
เออก็มีครับแบบว่ามี มีทั้งในเวลางานทั้งนอกเวลางานก็มีครับแบบว่าไปทำบุญไปไหว้พระไปเที่ยวไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็ตอนนี้ก็คือมาเจอกันที่อีเวนต์ไปก่อนถ้าสมมติว่ามี
ใช่ครับ ถ่ายอิเวนต์เป็นหลักครับอีเวนต์เป็นหลัก
แต่ถ้าถามงานคู่มันมีลุ้นไหมถ้าให้เรา spoil หน่อยซิว่ามันจะมีลุ้นหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
งาน
งานคู่
งานคู่
งานคู่ก็เดี๋ยวก็
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับมีมีแน่นอนไม่ต้องห่วง
มีเรื่อยๆครับใช่ครับมีมาเรื่อยๆครับผม
ส่วนมากเป็นอีเวนต์
ก็อีเวนต์ครับน่าจะอีเวนต์ไปก่อนช่วงนี้ช่วงนี้อีเวนต์ไปก่อนต้องรอดูว่าแบบอ่าหลังจาก มีนน่าจะปิดปิดกล้องประมาณ ไม่มีนาก็แบบกลางกลางปีครับก็ต้องรอดูว่าพอปิดกล้องปุ๊บจะวางแผนยังไงต่อเพราะตอนนี้แบบยังวะยังทำอะไรมากไม่ได้ครับผม
ก็คือถ้าหลังจากกลางเดือนไปก็อาจจะเห็นงานคู่ติดต่อได้
ก็ใช่ครับก็ก็ไม่แน่
แล้วเราเหมือนเก็บความลับไว้อยู่นะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เลย
เอออันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจากเราอะคะมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้เขาถ่ายละครสองเรื่องอย่างเรามีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
<laughs>
<laughs> ตอนแรกครับก็เดี๋ยวใช่ช่วงนี้ก็เรียนครับก็เดี๋ยวมีอะไรออกมาก็เดี๋ยว
เรียนเรียนเรียน ช่วงนี้เรียน
ก็ฝากติดตามด้วยครับก็อาจจะมีมาอ่า
ก็คือตอนนี้ก็เรียนไปก่อน
ใช่ครับก็เรียน
มีค่ะขออนุญาตถามดราม่านิดนึงที่ล่าสุดแข่งบาสนะคะแล้วก็โพสต์คลิปไอ้โพสต์ที่แบบให้ขอให้แฟนๆโพสต์
อ๋อแข่ง ครับผม อ๋อครับผมก็จริงๆจริงๆคือกีฬาบาสเกตบอลครับเป็นกีฬาที่แบบปะทะกันอยู่แล้วครับซึ่งบางคนอาจจะแบบเขามีอารมณ์ในการเล่นอยู่แล้วก็คือเราอ่ะอยากขอให้แบบ ให้มันจบแค่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยพอนอกสนามอะไม่ต้องไปว่าอะไร หรือแบบโพสต์ประจานหรืออะไรเขาว่าเขาแบบเล่นเล่นแบบไม่อยู่ในกฎหรือเล่นนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เอ่อการที่แบบมาโพสต์แบบนั้นมันเหมือน เราไปทำร้ายเขาทางอ้อมอะไรเงี้ยแล้วมีนจะอึดอัดไงเพราะแบบ มีแต่คนก็ว่าแบบเฮ้ยมาแข่งบาสกับมีนอะไรเงี้ยแต่เนื้อต้องตัวไม่ได้เดี๋ยวโดนดราม่าอะไรคือแบบมีนไม่ชอบแบบนี้มากๆเลยแล้วมันทำให้มีนอึดอัดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ คือโดนแซวบ่อยอะไรเงี้ยครับผม
กลัวความกลัวกลัวเพื่อนๆไม่เล่นด้วยไหมมีพอมันมีดราม่า
เออ จริงๆไม่กลัวครับเพราะแบบอยู่ในวงการบาสมานานแล้วคือแบบทุกคนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบอยากอยากให้ทำความเข้าใจแบบกีฬาชนิดนี้ครับผม
แต่พอมันเป็นประเด็นใหญ่จนเกินเราควบคุม
ใช่คือแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าแบบอ่ะอย่างเช่นผมไม่ไม่ได้โดนกระทำแบบนั้นมันอาจจะไม่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่อันนี้แบบมันเป็นมีนที่โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่มีนก็คิดว่าเอ้ยมีนก็ควบคุมอารมณ์ได้มีนไม่ได้แบบร้อนตามเกมไปหาเรื่องใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นฝั่งนู้นก็โดนแบนไปสามเกมเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยมีนบอกให้ผู้จัดการทีมไปคุยกับเขาแล้วครับว่าแบบเออไม่ได้อะไรไม่มีอะไรหรอกเพราะแบบจบเกมอะน้องเขาก็มาขอโทษแบบมาขอโทษแบบเป็นเพื่อนกันปกติครับหลังจบเกมครับแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเนี้ยพอน้องเขาแบบเพิ่งอายุสิบเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็โดนแบบโดนว่าโดนอะไรน้องเขาก็ยอมรับนะแบบว่าโพสต์คลิปใน story ตัวเองเลยเนี่ยแบบว่าเนี่ย ได้คุยกับพี่มีนแล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือแบบผมเป็นผิดเองผมยอมรับผิดอะไรเงี้ยแล้วผมก็สงสารน้องเขาเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เราต้องแบบพูดอะไรสื่อสารกับแฟนๆให้มัน
ครับก็อันนี้นะครับตั้งแต่โพสต์ไปก็มีคนเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจครับ
แล้วคนที่ให้ลบคลิปเรา
ถ้าคนที่ก็ไม่ไม่เป็นไรครับคือ เหมือนรู้สึกว่าเรา เราเข้าใจตรงกันกับทุกคนแล้วสำหรับคนที่ไม่ลบคลิปก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยแบบเออเราได้พูดไปแล้วว่าแบบเออมันเป็นอย่างนี้นะต้องแบบเราก็ออกมา action กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ปิงให้กำลังใจพี่ยังไงบ้างตอนที่เกิดเรื่อง ตอนที่เกิดเรื่องเราได้บอกให้กำลังใจพี่
อะไรนะ เกิดเรื่องเหรอครับก็ มัน อย่างที่พี่มีนบอกมันเป็นเรื่องของในสนามนะก็คือในเกมก็คือในเกมบางคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่ในเกมกีฬาอะไรเงี้ยก็
ใช่ครับใช่กองเชียร์มีทุกกีฬาครับฟุตบอลอะไรก็มีเนาะกองเชียร์อะไร
ใช่ อืมก็ จะบอกให้พี่มีนแบบเออแบบไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ มันเป็นเรื่องปกติที่ เหมือนเราแบบ เรียกว่าอะไรเป็นคนแบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยคือคนเขาก็ต้องแบบ
ใช่ใช่เออมีคนมา protect อะไร
จับตามองพิเศษเลยอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้ก็คือสบายใจในการเล่นเนาะไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาสบายใจเพราะแบบเราก็ตกลงกับทีมตกลงกับน้องเขาแล้วว่าแบบเออไม่โดนแบนนะไม่ต้องห่วงอะไรอะเพราะแบบว่าน้องเขาก็เครียดมากอะไรมาปรึกษามีก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเลยเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวคุยให้ครับผม
ล่าสุดเห็นมีสักชื่อด้อมใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ล่าสุดสัก
อ๋อชื่อด้อมครับผมก็ ใช่ครับไปสักมา
ที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ที่มาที่ไปเหรอก็ตามที่ทุกคนรู้เลยครับผม Area แปดสิบหกครับก็เป็น Area ของผมที่ใส่ที่ชอบเลขแปดซึ่งแบบเป็นหมายเลขที่ผมเล่นตอนใช้เล่นตอนเล่นบาสแล้วก็เลขหกเป็นวันเกิดของน้อง ใช่ก็เอามารวมกันเป็น Area แปดสิบหกครับผม
นี่ตรงนี้เลยสักตรงนี้เลย
ใช่สี่ใช่อย่างนี้แต่ว่าตรงนี้คือเจ็บมาก
เอ้า
คือเจ็บมาก
ไม่ได้ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอ้าเอาเหรออ๋อ
เป็นยังไงคะเลขวันเกิดเราไปอยู่ในรอยสัก
ครับผม
โหก็สักมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อยู่ติดตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับ
ใช่อยู่เนี่ย
แล้วก็ดีใจแทนแบบ Area แปดสิบหกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือปกติผมไม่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 ได้เป็นคนสักอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อยากลองไหมอยากลองสักครั้งไหมคะ
อยากลองไหมตอนนี้
ลองสัก
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังตอนตอนนี้ยังอะไม่กล้าแล้วแหละ
<laughs>
ความหมายนี้ไป ของจริงค่ะล่าสุดเนาะเห็นเปิดแบรนด์ใหม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ของจริงแบรนด์น้องปิงเปิดแบรนด์เสื้อผ้าใหม่
อ๋อบอร์ดแบนเสื้อผ้าครับผมเป็นโม่เป็นโม่
อ๋อ อ๋อขอบคุณแฟนๆมากครับก็คือขายหมดเร็วมากสี่นาทีสี่นาทีหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้สองทุ่มเปิด
ขายหมด
pre-order ให้ทุกคนได้มาสั่งอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายนะครับ
ครับผม ก็เพิ่มไซส์ด้วยนี่
ใช้เพิ่มไซส์เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยเผื่อแบบ เผื่อแบบมามีที่ตัวแบบปึ๊กขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ใส่ได้ครับ
ครับผม
สินค้ามีอะไรบ้างอะคะตอนนี้
มีเสื้อครับสีขาวดำแล้วก็กระเป๋า สาม
ตอนนี้จะ
สองแบบ
ตอนนี้จะพอกับจำนวนแฟนๆไหมอะ เปิดแบบ
พอน่าจะพอครับ พอ พอแหละ
พอแหละเท่ากับ <laughs>
พอ พอ
เป็นเสื้อผ้าแบบออกแบบเองอะไรเองไปเลยนะคะ
อะไรนะครับ
ดีไซน์เองนะคะ
ช่วยช่วยคิดกับเจครับก็ช่วยช่วยกันคิดแต่ว่าสกินอะไรอย่างเงี้ยก็จ้างโรงงาน
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหม
ก็ เดี๋ยวต้องคุยกับเจอีกทีนึงนะเดี๋ยวรอดูรอรอบนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อก็ค่อยว่ากันครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
สุดท้ายฝากแฟนๆฝากผลงานเนาะ
อ๋อ
ก็ ใครพูดก่อน
新年快乐นะ
ใช่หนึ่งสองสาม
ก็ 新年快乐นะครับก็
新年快乐นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันตรุษจีนนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆด้วยนะครับ
ครับขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะฮะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ครับผม ปังปัง ครับผม